เออไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ ถ้าทุกคนทำอ่ะทุกคนจะเจอ ทุกคนจะเจอด้วยตัวของทุกคนเอง แต่ว่าทุกดวงจิตวิญญาณเขาจะมีเส้นทางของเขา หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเรามาแชร์ว่าเอ้ยเสียงหวีดแล้วทุกคนจะได้ยินหวีดเหมือนกัน แต่ทุกคนจะมันแล้วแต่จิตวิญญาณน่ะว่าจะไปเจอหรือว่าตื่นแบบไหนเนาะมันยังไม่ถึงเวลาของเรา ใช่ เดี๋ยวเจอเองทำไปก่อนแล้วไม่ต้องคาดหวังว่าจะเหมือนใครทำเพื่อตัวเองทำเพื่อทำเพื่อเชื่อมโยงข้างในยี่สิบสมาธิสมาธิที่พี่เซนมาแชร์มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบศาสนาอย่างเดียวคือเราเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าเราจะเหมือนใครไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้การทำสมาธิคือการเรากลับมาคอนเน็กตัวเองเสียงหวีดในหูขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณจริงๆเอ่อการที่เราทำสมาธิมันไม่ใช่แค่ศาสนาอย่างเดียวมันได้มากมายมากกว่านั้นเราทำสมาธิตอนเอ่อที่ผ่านมาใช่ไหมอันนี้แชร์อีกเนาะคือที่ผ่านมาน่ะพวกเราอ่ะไม่จริงกับตัวเองคำว่าไม่จริงกับตัวเองคือสมมุติว่าเราอยากออกกำลังกายใช่ไหมเออเนี่ยฉันอยากสุขภาพดีฉันอยากออกกำลังกายแล้วเราไม่ทำมันมันไม่แล้วแล้วแล้วมากี่ปีปีแล้วปีเล่าที่ไม่ที่เราไม่เคยไม่เคยใส่ใจดูแลตัวเองแบบแบบจริงๆใช่ไหมทีเนี้ยมันเกิดการจิตวิญญาณเราอ่ะเขาไม่เชื่อใจเราคลื่นมันไม่ตรงกันไม่รู้จะพูดยังไงเราเราเราแค่นี้ใช่ไหมจิตวิญญาณเราแค่นี้เราเท่านี้แล้วเราบอกว่าเราจะเราจะเราจะอยากมีสุขภาพดีเราพูดแต่เราไม่ทำหรืออะไรอีกเราอยากพัฒนาตัวเองเราอยากตื่นเช้าเราอยากเป็นคนที่ดีเราอยากนู่นอยากนี่อ่ะแล้วเราไม่เคยทำอ่ะคือเราไม่จริงกับตัวเองมันมันเปรียบเปรียบแบบนี้นะคะหรือเอ่อเดี๋ยวแชร์อีกนิดนึงทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จเราวิ่งไล่ล่าเราทำเราเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เราทำแต่เราหรือว่าเรามาเรียนกฎแรงดึงดูดเราเรามาเรามาเพื่อที่เราอยากจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้เพราะสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นคลื่นสูงไม่ว่าเงินความสำเร็จเงินทองใดๆก็แล้วแต่บ้านใหม่รถใหม่มันเป็นคลื่นที่สูงแต่คุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณน่ะไม่เคยจริงกับตัวเองเหมือนเปรียบเสมือนว่าสมมติว่าเพื่อนมาชวนเราไปดูหนังเราก็เออไปไปเดี๋ยวเราไปด้วยกันพอถึงวันแล้ว
ทำสมา
เราปฏิเสธเพื่อนไป ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนก็บอกเออไม่เป็นไรมันเป็นเพื่อนกันให้อภัยรอบที่สองเฮ้ยไปดูหนังอีกรอบนึงไหมเดี๋ยวเรื่องนี้ดีมากอยากไปดูกับมึง เราก็เออไปไปเดี๋ยวกูไปกูอยากดูกับมึง สุดท้ายพอถึงวันมาวันเพื่อนนัดเราก็ไม่ไปอีก จนครั้งที่สามครั้งที่สี่ ลองนึกดูว่าเพื่อนเขาจะไว้ใจเราไหม เขาจะมีความมั่นอกมั่นใจในเพื่อนคนนี้ไหม เฉกเช่นเดียวกันกับจิตวิญญาณ เราเคยคิดว่าเราจะทำนั่นทำนี่เพื่อเพื่อร่างกายเพื่อสุขภาพ หรือแม้แต่อย่างนี้นะหรือแม้แต่เราน่ะ สมมุติว่าเราอยากอยากไปกินอาหารร้านนี้แต่ร้านเนี้ย ราคาค่อนข้างสูง เราก็ไม่ไปอีกเพราะเรามองว่ามันแพงใช่ไหม แค่นี้ขึ้นก็ไม่ตรงกันแล้วนะแค่นี้เราก็ไม่จริงกับตัวเองแล้วนะ แล้วมันกี่เรื่องอะทุกคนกี่เรื่องที่เราแบบ เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะทำอะไร ตามใจเราแต่เราไม่เคยทำ เราไม่เคยทำตามสิ่งที่เราสิ่งที่เราอยากจะทำมันพลังงานมันเลยไม่ตรงกันมันเลยเราเรากับตัวข้างในมันไม่ตรงกันพอมันไม่ตรงกันแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณอยากได้ความสำเร็จอ่ะมันเลยยากทุกคนอันนี้เก็ตไหม ไม่ว่าความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์ต่างๆอ่ะ คลื่นมันเลยไม่ตรงกันสักทีอ่ะ เออไม่รู้จะไม่รู้เข้าใจไหมอ่ะมีใครเข้าใจไหม อันนี้เก็ตไหมคะ ทีนี้พอแล้วทำไมสมาธิมันถึงเข้ามา มันเข้ามาให้เราอ่ะไปเชื่อมโยงกับตัวเองกับข้างในให้มันตรง อยากกินข้าวผัดก็ไปกินข้าวผัดไม่ใช่ว่าเธอฉันจะกินข้าวผัดเธอกินอะไร แฟนบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นว่าเอ้าฉันกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเธอก็ได้มันจะได้ทำง่ายๆทีเดียวแค่นี้คลื่นก็ไม่ตรงกันแล้วนะ แค่เนี้ย เราก็ไม่จริงกับตัวเองแล้วมันเลยเราอ่ะตัวเราปากเราอ่ะมันไม่ตรงกับคนข้างในมันไม่ตรงกัน สมาธิเขาจึงมาเป็นตัวสมาธิเป็นเครื่องมือที่จะให้เราอ่ะ ไปเห็นไปไปเห็นตัวเอง ไปคอนเน็กกับตัวเองไปเจอว่าตัวเองอ่ะจริงๆแล้วชอบกินอะไร ชอบทำอะไรมีความถนัดอะไรที่สุด เนี่ย อันนี้เก็ตไหมอ่ะลึกไปไหม เราเลยรู้สึกว่าทำไมเราถึง ทำไมเราถึงรักษาเงินไม่ได้เพราะเราทำตามจิตใต้สำนึกเดิมเราเราถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นเราเสพข่าวแบบนั้นความเชื่อเราเป็นแบบนั้นจิตใต้สำนึกมันเชื่อว่าเราอ่ะ เงินมันหายากเราก็จะเอาไอ้เงินที่เราหาได้ง่ายๆเนี่ยออกไปพอมันออกไปเราก็จะไปหางานอะไรที่ยากๆทำเพราะจิตใต้สำนึกมัน มันบอกมัน มันเป็นอัตโนมัติไปแล้วอ่ะมันเป็นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่มันรันที่เราใช้ใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติมาไม่รู้กี่ปีปีแล้วปีเล่าที่ไหลไปกับสถานการณ์ข้างนอก เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็โอ๊ยเศรษฐกิจไม่ดีไม่ดีกูจะทำยังไง สมาธิจึงเข้ามา ทีนี้อ่ะสมาธิมันไปมีผลอะไรกับสมองเมื่อกี้ใช่ยังจบ ยังไม่จบเรื่องที่แชร์สมาธิที่บอกว่า เอ่อต่อมอะมิกดาลา ใช่ไหม พอเราทำสมาธิพอเราทำสมาธิอ่ะ มันทำให้ให้ต่อม ต่อมอะมิกดาลาน่ะหดลง ต่อมอะมิกดาลาที่มันเป็นสัญชาตญาณความกลัวของมนุษย์อ่ะ มันหดลงพอมันหดลงอ่ะ มันทำให้เราอ่ะ กล้าที่จะเป็นตัวเอง มันทำให้เราอ่ะไม่ เปรียบเทียบ กับคนอื่นว่าคนนั้นดีคนนั้นเก่งคนนั้นไม่สนใจสมาธิมันทำให้ต่อมอะมิกดาลาหดลงพอมันหดลงแล้วมันแล้วเอ่อสมาธิมันทำให้เกิด สารเคมีหลั่งเซโรโทนินหลั่งตอนที่เราทำสมาธิ พอมันหลั่งแล้วเกิดความสุขพอมันเกิดความสุขแล้วมันมันไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร มันก็ออกมันก็อยากมันออกมันมันกล้าที่จะแสดงตัวตนออกมาให้คนอื่นเห็นโดยที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองยังไง เปรียบเทียบกับแต่ก่อนแต่ก่อนที่เราไม่ได้ฝึกสมาธิเราก็จะอุ้ยกูไม่เก่งว่าคนนั้นเก่งกว่ากูคนนั้นเขาเก่งกว่ากูคนนั้นเขาสื่อสารได้ดีคนนั้นคนมากมายมหาศาลที่เรา ชี้ออกข้างนอกหมดเลยแต่วันหนึ่งวันหนึ่งสมาธิ มันทำให้เรากลับมาชี้ที่ตัวเองมันทำให้เรามามองว่าเราเก่งอะไรเราถนัดอะไรเราอยากกินอะไรเราชอบอะไรมันจะทำตามข้างในอ่ะมันจะทำให้เราทำตามกับตรงกับคนข้างในอ่ะ หรือจิตวิญญาณเราอ่ะง่ายๆ เออเป็นอย่างนี้ ถึงได้รู้ว่าอ๋อ สมาธิมันไปมีผล มันไปมีผลกับการทำงานของสมองเรา เข้าใจใช่ไหมโอ้ ดีมากยินดียินดีที่จะถ่ายทอดเลยค่ะอ่ะถ้างั้นขอแชร์อีกหน่อย อาจจะไม่ได้แบบรู้ลึกจ๋านะในเรื่องในเรื่องจักระ คือเซนมารู้ทีหลังเซนมารู้ทีหลังว่าการทำสมาธิมันเป็นการล้างจักระ จักระที่สามคือ เอ่อเขาจะอยู่แนวกระดูกสันหลังของเราใช่ไหมคะมันก็จะเป็นตั้งแต่ก้นกบเอยมาตรงสะดือเอยมาตรงใต้สะดือเอยมาตรงท้องแล้วก็มาตรงที่หัวใจแล้วก็มาที่คอแล้วก็ มาที่มาที่เอ่อต่อมไพเนียลหรือว่าตาที่สาม แล้วก็คาวจักระสุดท้ายก็คือ ที่เชื่อมต่อกับจักรวาลพลังงานจักรวาล แต่พอวันหนึ่งเราทำสมาธิได้ความความกลัวนั้นมันหายแต่เรามารู้ทีหลังว่าอ๋อแต่ก่อนที่เรากลัวน่ะคือจักระหนึ่งอ่ะมันมันมันหมุนไม่โฟลว์มันทำงานไม่ดี เออก็เกิดจากการเกิดจากจักระเรามันขมุกขมัวถ้าไปเขามีเครื่องวัดด้วยนะคะเขามีเครื่องวัดแบบวัดออกมาแล้วมันจะเป็นจุดดำๆที่จักระเราเออ นี่สุดยอดมากเลยเพิ่งมารู้ว่ามีเครื่องวัดจักระได้ด้วย วัดจากพลังงานเราวัดวัดจากอารมณ์ความรู้สึกเรา เนี่ยทีนี้พอ พอต่อมาพอความกลัวมันหายใช่ไหม แล้วมันมาจักระที่สองอ่ะ มันคือความ มันคือความแบบเหมือนมั่นใจในตัวเองหรือความที่แบบ เออ มันมั่นเขาเรียกอะไรนะ มันภูมิใจในตัวเองมันมันซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีใช่ไหมแล้วมันกลายเป็นเหมือนเรา มันเติมเต็มให้ตัวเองค่ะเออแล้วมันก็เลยกล้าแล้วมั่นใจที่จะออกมาแชร์โดยที่เราไม่ได้มีความรู้เรื่องโซเชียลเราไม่ได้เก่งเราไม่ได้มีสคริปต์ที่จะพูดว่าให้มันดูดีดูสวยอะทุกอย่างออกมาจาก ทุกอย่างออกมาจากข้อมูลน่ะเอออันนี้มหัศจรรย์อันนี้พี่เซนก็มหัศจรรย์เพราะว่าตัวเองอะไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนที่จะสามารถพูดอะไรที่มันมีสาระหรือว่าได้ยาวนานโดยที่ไม่มีสคริปต์อะ เข้าใจไหมมันเกิดจากปัญญาของการทำสมาธิสมาธิที่ที่มันเอาข้อมูลที่เราเจอมาแล้วมัน มันมันพรั่งพรูอ่ะมันพรั่งพรูออกมาในในในความรู้สึกเราแล้วเราก็ออกมาแชร์ เออ ก็มาเรื่อยๆจนจนถึงกักจักระที่ท้องที่ความมั่นใจใช่ไหมแล้วมาถึงจักระหัวใจ จักระหัวใจคือสำคัญที่สุด ของการที่แบบบางคนอยากไปเปิดแต่ตาที่สามอย่างเงี้ยคือไม่ต้อง ถ้าจักระหัวใจเปิด ทุกจักระเปิด ทุกจักระจะเปิด activate พร้อมกันหมดเลยถ้าหัวใจเปิดนะ คือถ้าเราติดอะไรอ่ะเราติดเรื่องเงินติดเรื่องอะไรคือทุกคือให้ให้ใช้หัวใจในการที่จะกลับไปเยียวยาจะกลับไป healing ในสิ่งที่เราติดสิ่งที่เราติดก็คือจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกก็คือปมเราต่างๆที่เรา รับชุดข้อมูลมาในในใน ในแบบที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ อันนี้ get ไหมคะ ถ้า get กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้หน่อยค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากนะคะหนึ่งหนึ่งเป็นตัวเลขจักรวาล เป็นตัวเลขจักรวาลที่ confirm ว่าสิ่งที่พี่เซนพูดแล้วทุกคนเข้าใจทุกคน get นั่นแหละ คือมันใช่อ่ะ มันพลังงานตรงกัน
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ